สวัสดีครับ วันนี้เกษตรต้อมมาให้นมเด็กนะ ก็มันจะมีตัวเล็กกับตัวใหญ่ที่มันอยู่คนละคอกกัน แล้วก็เมนมาให้แม่ฝากเลี้ยงนะครับ ก็น่ารักดีอะ ตามันยังไม่แตกนะ แต่ว่าต้องเอานมมาให้ด้วยเพราะว่าไซส์มันไม่เท่ากันครับ ก็เลยจะต้องดูแลมันเป็นพิเศษนิดหนึ่ง ให้ดูตัวนี้ ผมใช้ syringe แบบนี้นะ ค่อยๆหยอดนมให้เขาทีละนิดทีละนิด ใช้นมแลคโตสฟรีอะครับ น่ารักดี ตายังไม่แตกเลยให้ดู เจ๊เจ๊เด็ดฮัลโหล ดูหน่อย นี่ ก็ค่อยๆหยอดไปครับ ถ้าหยอดเยอะเดี๋ยวเขาจะสำลักนะ แล้วตัวเล็กๆนี่ก็หยอดหมดเลย หยอดทุกตัวเลย สวัสดีครับ